ดร.อุตตมสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดประสบการณ์การลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตและพังงาว่า ผมขอบอกเล่าความประทับใจจากการลงพื้นที่ฝั่งอันดามันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกสักครั้ง โดยหลังจากที่พรรคสร้างอนาคตไทยจัดสานเสวนาอันดามันรอดประเทศไทยรุ่งเสร็จสิ้นในวันที่ 15 กันยายนคณะผู้บริหารพรรคก็ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตและพังงาเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงลึกกับพี่น้องในชุมชนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จุดหนึ่งที่คณะสร้างอนาคตไทยมีโอกาสได้สัมผัสคือที่ถนนถลางเขตอนุรักษ์เมืองเก่าของภูเก็ตแลนด์มาร์คสำคัญที่บริหารจัดการโดยคนในชุมชนเอง วันนั้นผมได้เห็นกิจกรรมหลากหลายภายใต้แนวคิดทันสมัย โดยนำศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมาประยุกต์ต่อยอดเป็นกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นการให้ประสบการณ์ทดลองผัดหมี่ฮกเกี้ยนอาหารขึ้นชื่อของภูเก็ต การจัดโต๊ะอาหารท้องถิ่นที่ใช้ปิ่นโตซึ่งคนภูเก็ตเรียกวัดจานมาเป็นองค์ประกอบ โดยฝรั่งเรียกแนวคิดนี้ว่า gastronomy หมายถึงการนำเอาวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นมาผสมผสานกับการจัดมื้ออาหารให้โดดเด่นมีอัตลักษณ์เห็นแล้วรู้สึกทึ่งและรู้ได้ว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อีกพื้นที่หนึ่งที่คณะสร้างอนาคตไทยรู้สึกประทับใจคือที่บ้านสามช่องเหนืออำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ชุมชนแห่งนี้เขาพัฒนาโดยการพึ่งพาตนเองเป็นหลักแต่สามารถสร้างชื่อให้เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนและเชิงเกษตรด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามความมีมิตรไมตรีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยใจเกินร้อยรวมทั้งสินค้าโอท็อปที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาจนมีมาตรฐานเช่นผ้ามัดย้อมกะปิ พรรคสร้างอนาคตไทยมีความเห็นว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนนั้นต้องให้ชุมชนคิดและทำด้วยตัวเองเป็นการระเบิดพลังจากภายในขณะที่ภาครัฐต้องเป็นผู้ให้การส่งเสริมอำนวยความสะดวกสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนดังนั้นวันนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต้องเพิ่มบทบาทในการดูแลการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเชิงเกษตรวิถีชุมชนให้มากขึ้นรวมทั้งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของโลกตามที่ผมได้เขียนถึงไปในครั้งที่ผ่านมา เพราะปัจจุบันผู้ประกอบการในห่วงโซ่การท่องเที่ยวตามแนวทางดังกล่าวยังต้องใช้ความพยายามพูดคุยกับหลายหน่วยงานตัวอย่างการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วันนี้ส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขทำให้ไม่สามารถเกิดประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนเท่าที่ควร แนวคิดการยกระดับปรับแนวทางของกระทรวงการท่องเที่ยวให้เท่าทันความเป็นไปของโลกการท่องเที่ยวที่มีการแข่งขันรุนแรงในวันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งที่พรรคสร้างอนาคตไทยกำลังศึกษาทั้งนี้เพื่อให้ตอบโจทย์การยกระดับการท่องเที่ยวของไทยให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันกับทั่วโลกได้ดียิ่งขึ้น ผมขอขอบคุณพี่น้องในพื้นที่ฝั่งอันดามันอีกครั้งที่ต้อนรับพรรคสร้างอนาคตไทยให้ไปร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ซึ่งพรรคได้รับข้อมูลแนวคิดมากมายที่จะมาทำเป็นนโยบายและสานต่อการทำงานในพื้นที่ร่วมกับพี่น้องทุกท่านโดยเป้าหมายของเราคือต้องสร้างสรรค์นโยบายที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างตรงจุดและทำได้จริง